出身はどちらですか？
มาจากที่ไหนคะ
出身。
ถิ่นกำเนิด ภูมิลำเนา
出身。は。
ใช้ชี้ว่าคำข้างหน้า คือหัวเรื่องของประโยค อ่านว่า วะ แม้จะเขียนว่า หะ
は。どちら。
คำสุภาพของ โดโคะ แปลว่า ที่ไหน หรือ ทางไหน
どちら。です。
ใช้ลงท้ายประโยคบอกเล่า แปลว่าเป็น หรือ คือ
です。か。
ทำให้ประโยคกลายเป็นคำถามแบบสุภาพ
か。出身はどちらですか？
มาจากที่ไหนคะ
出身はどちらですか？